พูดเลย
เนี่ยครับ ตัวนี้ output volt นะครับ output volt เท่านี้นะครับ ชาร์จ เมื่อกี้ชาร์จ current limit ถ้าเกิดดูไม่ผิดนะครับ ก็คือตัวนี้แบต current นะครับ แบต current 0ก็คือว่าไม่มีการจ่ายแบต
ยังตอนนี้ยังไม่จ่ายโหลด
ยังไม่มีการชาร์จแบตเพราะว่าแบตเต็มแล้ว
อ๋อ
นะครับ load current ตอนนี้อยู่ที่161แอมป์นะครับ เรากดขึ้นไล่ไปเรื่อยๆพี่ ตอนนี้ห้องแบตเตอรี่อุณหภูมิ 26 ใช่ครับ
กดตัวไหนกดลูกศรนี่ใช่ไหม
ขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่ ตัวนี้ชาร์จ current limit ในกรณีที่เกิดการใช้งานเกิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะมี limit การชาร์จนะครับ ไม่ให้ชาร์จเนี่ยเร็วเกินไป นะครับ ตัว rectify normal นะครับ ก็จะไล่ไล่วนอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเข้าไปดูนะครับ กด enter แรกนะครับ เข้ามา user option user option เนี่ยจะดูค่าได้อย่างเดียว นะครับ ดูค่า IP นะครับ
ฮะ
alarm reset นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกก็จะ reset ในกรณีที่มี alarm แล้วสามารถ reset ได้
ครับ กดตรงนี้ใช่ไหม alarm reset เมื่อกี้ใช่ไหม
next next ก็คือ select เนี่ยพี่ สมมติเรา select voltage of voltage info ตัวนี้เราก็ select ตัวนี้ SEL ก็คือ select นะพี่ แล้วก็กด next ไปดูไปเรื่อยๆพี่ boost เท่าไหร่ ตอนนี้ boost อยู่ที่57.6 boost volt นะครับ low measure low measure low bat measure ที่ 46.3 นะครับ
มันแบบดีพี่
minor 48
มันมีค่าอะไรที่สำคัญนะครับเราที่ต้องดูบ้างเนี่ย
พวก LED พี่ ตัวนี้ก็คือ voltage ที่ตัด 43.2 นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้โหลด ก็จะมีแค่นี้พี่ ในฝั่งของ user option จะมีค่าโชว์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นค่าส่วนใหญ่จะเป็นค่าที่ ใช้คำว่าไงดีอ่ะดูได้อย่างเดียวพี่ เราไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ